เดลิมิเรอร์ออนไลน์ ปลายด้ามขวานชาญชายแดนใต้
นราธิวาส ขบวนคาราวาน กยท.แห่งประเทศไทยรวมน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ ส่งมอบเครื่องอุปโภค บริโภคให้ผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส พร้อมยืนยันว่าราคายางมีแนวโน้มขึ้นกิโลกรัมละ 100 บาทวันนี้ 17 มกราคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการยางแห่งประเทศไทยยอนำสิ่งของไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆผ่านโครงการคาราวานรวมใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ 16-18 มกราคม 2567 นำโดยดร.เพิก เลิศวังพงศ์ประธานคณะกรรมการการยางแห่งประเทศ บอร์ด กยท.นายโกศล บุญคงรองผู้ว่าการด้านธุรกิจคณะผู้บริหาร และพนักงานการยางแห่งประเทศไทยนายพนัสพล โกศยาภรณ์ผู้อำนวยการการยางประเทศไทยจังหวัดนราธิวาสนและนายรุสดี สะอาผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยสาขาระแงะนำคาราวานรถตู้จำนวน 15 คันเดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสสำหรับสิ่งของที่ส่งมอบในครั้งนี้ประกอบด้วยถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคและน้ำดื่มจำนวน 30,000 ขวดยารักษาโรคพรมละหมาดเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มผ้าอ้อมสำหรับเด็กและผู้สูงอายุผ้าอนามัยสำหรับสุภาพสตรีและอื่นๆที่จำเป็นซึ่งมีพันธมิตรร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่กำลังได้รับความเดือดร้อนที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลบางสะโตอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสรวมทั้งอำเภออื่นๆที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมโดยการยางแห่งประเทศไทยมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัด ฮัตปัตตานียะลาและนราธิวาสทั้งนี้การดำเนินงานให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกันยายนทจังหวัดนราธิวาสเกษตรกรชาวสวนยางที่ประสบภัยสวนยางน้ำท่วม 28,909 ราย 362,035 ไร่คิดเป็นร้อยละ 54.69 จากพื้นที่สวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.จำนวน 661,970.64 ไร่ซึ่งกยท.ได้เร่งดำเนินการเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยและเกษตรกรชาวสวนยางดังนี้ 1 มอบถุงยังชีพในหลายพื้นที่ 2 มอบเงินช่วยเหลือให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางกรณีเสียชีวิตให้แก่ทายาท 3 เร่งดำเนินการสำรวจและรับคำขอจัดซื้อถ้วยรองรับน้ำยางทดแทนถ้วยรองรับน้ำยางที น่าสูญหายจากอุทกภัย 4 เร่งดำเนินการสำรวจสวนยางพาราที่ได้รับความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไปด้านดร.เพิก เลิศวังพงศ์ประธานคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย บอร์ด กยท.กล่าวว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ลงมาติดตามซึ่งมีความจำเป็นต้องมีการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นมาตราการเร่งด่วนซึ่งผมเองมาจากเกษตรกรโดยตรงเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเราได้แก้ปัญหาราคายางที่ขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปัจจุบันราคายางผ่าน60 บาทแล้วและแนวโน้มมีโอกาสขยับขึ้นไปได้อีก โดยการยางคอยกำกับดูแลความเหลื่อมล้ำในสังคมนิเวศของยางเพื่อให้ระบบสมบูรณ์ซึ่งผลิตภัณฑ์จากยางต้องสามารถตรวจสอบได้ซึ่งประเทศอื่นทำได้ยากซึ่งความเป็นอยู่ของชาวสวนยางดีขึ้นแน่นอน ซึ่งส่วนชะระคอใบร่วงที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้เราได้ระดมทุกบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรและทั้งหมดทำแปลงทดลองร่วมกันซึ่งการยางมิตรใหม่ทั้งภาครัฐและเอกชนต้องร่วมกันเพราะเรายังเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องวัตถุดิบอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถก้าวไปสู่เป็นผู้ผลิตปลายน้ำได้เราก็ต้องยึดฐานต้นน้ำให้มั่นคงปฏิตาหนดกระโทกผู้สื่อข่าว นราธิวาสรายงานเดลิมิเรอร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่สื่อกลางเพื่อประชาชน